หนูกินอะไรคะวันนี้ หนูกินไข่พะโล้ แต่เราไม่มีไข่พะโล้ เรามีเป็นหมูพะโล้จ้ะ แล้วแม่ก็ทอดเป็นไข่เจียว ไข่เจียวใส่เข้าไปให้หนูเนาะ อร่อยไหมคะ Yeah. Is it taste good? อร่อยมาก ๆ ใช่ไหมคะ Is that hot? Blow it out. เย้ เก่งมากลูก Use your spoon นะคะ
Hot.
Yeah, use your spoon. You boil it first. Use your spoon. Yeah, and boil it. Boil it. Good. เป่าค่ะ แล้วก็เข้าปากได้ค่ะ อือฮึเอาหมูเข้าปากเลยลูก Yum. อร่อยค่ะ Very good. Thumbs up. Could you do thumbs up? Very good. Very good. Thumbs up. <laughs> หนูกินไข่พะโล้นะคะ ครั้งแรกเลย ใช่ไหมลูก อร่อยไหมคะ Yes อร่อย โอเค Enjoy นะคะ